น้องดาววีคิดสมาย
สงสัยจะหลับมั้งเนี่ย ป้า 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 <laughs> หลับสนิทเลย โชคเข้าข้างฉันจริงๆเลยวันนี้ วันนี้แหละ ที่จะเป็นวันของฉัน ประกาศคัดเลือกลูกเขยประจำตระกูล จิตรชื่นฤทัย ตระกูลดังซะด้วย ถ้าฉันได้เป็นลูกเขย ฉันคงสบายไปทั้งชีวิตแน่เลย แต่จะไปธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ ต้องถือศีล ให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย
ทอง ทองทั้งนั้นเลยนี่นา ป้า ป้า สงสัยหลับแน่เลย งั้นทองตรงนี้ ผมขอนะป้า
อย่างที่เขาว่าแหละนะ เรื่องเงินเงินทองทอง มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
ใครเอากระถางผ้าป่ามาตั้งตรงนี้เนี่ย อุ้ย ดูแล้ว คงไม่มีใครช่วยทำบุญเลยสินะ ถ้างั้น ผมขอร่วมทำบุญด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้กำลังทรัพย์ที่ผมร่วมทำบุญในครั้งนี้ ไปก่อเกิดประโยชน์กับคนอื่นไม่มากก็น้อยด้วยเถิด สาธุ
อย่างน้อยก็มีดีอยู่คนนึงแล้วนะ
ถ้าพวกคุณอยากแต่งงานเข้ามาเป็นลูกเขยของตระกูลจิตรชื่อฤทัย ก็ช่วยบอกฉันทีค่ะว่าพวกคุณมีข้อดีอะไรที่ทำให้ฉันต้องเลือกคุณ
ผมขอบอกเลยนะครับคุณวา ผมกล้าพูด ว่าผมเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในตรงนี้ เพราะผมทั้งหล่อ ทั้งจิตใจดี มีศีลธรรม แถมยังมีเงินมากมาย ที่จะทำให้คุณวาสบายไปทั้งชีวิตเลยนะครับ
คุณวอจะบอกว่าคุณวอนี่ครบเครื่องอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่ผมว่าคนที่เหมาะสมที่สุดคือผมต่างหากล่ะครับ เพราะเงินพวกนั้น มันเล็กน้อยมากเลยถ้าเทียบกับทองที่ผมมี
นั่นของจริงเหรอคะ
ครับ แต่ผมยังมีอีกหลายเส้นอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมคือคนที่เหมาะสมกับคุณวามากที่สุด
แล้วคุณล่ะคะคุณเดียว
ผม อาจจะไม่มีเงินทองมากมายเหมือนคนอื่น แต่ผมมีคุณธรรมในตัวเอง ผมเชื่อว่าถ้าเรามีศีลที่พอดีกัน เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
<laughs> ธรรมะธรรมโมมาเชียว ลืมไปแล้วเหรอ ว่าเขาหาลูกเขยนะ ไม่ได้หาคนจะไปบวช
ที่พูดแบบนี้ เพราะไม่มีอะไรจะสู้พวกฉันได้ใช่ไหมล่ะ ถ้ารู้ตัวว่าจะแพ้ ก็กลับเข้าวัดไปเถอะ อย่าเสียเวลาแบบนี้เลย
เอ้า เขาพูดแล้วยังไม่ฟังอีกเหรอ คนที่ดูจน แถมยังไม่มีอะไรดีอย่างแก คุณวาเขาไม่เลือกหรอก
ฉันเลือกคุณเดี่ยวค่ะ
อะไรนะครับคุณวา ทำไมถึงเป็นไอ้หมอนี่ล่ะ
นั่นน่ะสิครับ ไหนคุณวาบอกจะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดไง ผมสองคนมีทั้งเงินมีทั้งทอง ทำไมคุณวาไม่เลือกล่ะครับ
ก็เพราะพวกเธอไม่ใช่คนดียังไงล่ะ
นี่มัน คุณป้าที่นั่งปากกดอยู่ข้างหน้านี่
ป้าเป็นใครเนี่ย มายุ่งอะไรด้วย
นั่นสิ ทำไมจู่ๆถึงมาพูดแบบนี้ ป้าเอาอะไรมาพูด ว่าผมสองคนไม่ใช่คนดี
ก็ฉันเห็นที่พวกเธอทำทั้งหมดเลยยังไงล่ะ
ป้า ป้า หลับสนิทเลย โชคเข้าข้างฉันจริงๆเลยวันนี้
ทอง ทองทั้งนั้นเลยนี่นา สงสัยหลับแน่เลย งั้นทองตรงนี้ ผมขอนะป้า
คุณวาเชื่อป้านี่เหรอครับพวกผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะ
ใช่ครับ ป้า เมื่อกี้ยังนั่งถือศีลอยู่แท้ๆอย่ามาพูดโกหกแบบนี้สิ
พวกคุณจะบอกว่าคุณป้าเขาพูดโกหกเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาจะทำแบบนั้นทำไมคะ
ก็คุณป้าเขาอาจไม่ได้หวังดีกับคุณวา ไม่อยากให้คุณวาเลือกคนดีแบบพวกผมไงครับ
หรอคะ แล้วถ้าฉันบอกว่าคุณป้าคนนี้ เขาเป็นแม่ของฉันล่ะคะพวกคุณจะว่ายังไง
แม่ สวยแล้ว แม่ของคุณวาเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วฉันก็ตั้งใจวางกระถางผ้าป่าไว้ลองใจพวกเธอ แต่ฉันก็คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าคนที่ภายนอกดูดีอย่างพวกเธอ จะกล้าขโมยของทำบุญ
ผมก็แค่อยากดูดีมีเงินเยอะๆจะได้เหมาะสมกับลูกสาวคุณแม่ครับ
มันจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมมันต้องดูที่นิสัย ไม่ใช่ของนอกกาย ฉันขอบอกพวกเธอไว้เลยนะว่าฉันจะแจ้งความจับพวกเธอ
อย่านะครับคุณแม่ที่ผมทำไปเพราะผมไม่ได้กินให้ดีๆก่อนครับ ความโลภมันครอบงำผมครับคุณแม่ ผมคืนทองให้คุณแม่หมดเลยแต่อย่าแจ้งความจับผมนะครับ
ส่วนนี้เงินผ้าป่าคืนหมดเลยครับ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะครับ
ครั้งนี้ฉันจะให้อภัยพวกเธอก็ได้ แต่อย่าปล่อยให้ความโลภบังตาจนทำเรื่องแย่ๆแบบนี้อีกนะ เงินที่ขโมยไปมันอยู่กับเราไม่นานหรอกนะ แต่ความผิดที่ติดตัวมันจะอยู่กับเราไปตลอด
พวกเราเข้าใจแล้วครับ
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับคุณแม่
แล้ว คุณวาเลือกผมจริงๆเหรอครับ ไม่ รังเกียจคนจนแบบผมเหรอ
ไม่หรอกค่ะ วาไม่เคยคิดที่จะรังเกียจคนดีๆแบบคุณหรอก
โถ่เอ้ย ไม่น่าเลยถ้าไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกคงจะได้เป็นลูกเขยบ้านนี้ไปแล้ว
เพราะความโลภแท้ๆเลยเรา
มีหน้าเลยเรา
นี่แหละนะ เงินทองกองตรงหน้าเป็นภูเขา ก็เอาติดตัวไปไม่ได้ สมบัติที่เราจะนำไปได้ทุกที่ ก็คงจะมีแค่ความดีเท่านั้น สิ่งนี้ต่างหากที่จะอยู่ติดตัวเราไปนานแสนนาน
ฮะ กำไร3 ล้านเลยเหรอออม
ใช่ค่ะ พี่มิ้ว
โห โปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
งานแรกของออม ออมอยากให้คุณพ่อภูมิใจค่ะ
อ๋อ เออ แล้วทำไมไม่ใช้เงินที่สำนักงานใหญ่ล่ะ ไปเบิกงบที่สาขาย่อยทำไม
ถ้าเบิกงบที่นี่ คุณพ่อก็รู้สิพี่มิ้ว ออมอยากเซอร์ไพรส์คุณพ่อ เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะคุณหนู
ได้งบมาแล้วก็อนุมัติสั่งซื้อได้เลยนะ
คือ
ติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณต้นข้าว
พอดีทางสาขาย่อยรังสิตไม่อนุมัติงบมาให้ค่ะคุณจิรายุ
ใครเป็นคนออกคำสั่งไม่อนุมัติ
ผู้จัดการสาขารังสิตค่ะคุณหนู
ถ้าอย่างนั้น ถ่ายทอดคำสั่งฉัน ปลดผู้จัดการสาขารังสิตและแต่งตั้งพนักงานคนอื่นขึ้นมารักษาการแทน
ค่ะคุณหนู
น้องออม จะไม่ถามสาเหตุเขาก่อนเหรอ เขาอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นก็ได้
ก็ได้ ถ้างั้นอีก2 อาทิตย์ ออมเคลียร์งานเสร็จ ออมจะเข้าไปที่สาขารังสิต คุณต้นข้าว
ค่ะคุณหนู
เตรียมชุดแม่บ้าน และทำเรื่องส่งตัวให้ฉันด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ
ในที่สุดก็ปิดจ็อบลูกค้าได้สักที หลังจากที่รอมานานเกือบ3 อาทิตย์ งานนี้ทำให้บริษัทมีกำไรตั้ง10 ล้านบาทเชียวนะ
10 ล้าน โห คุณบีม เก่งจังเลยค่ะ
นี่เธอ พวกเราจะได้โบนัสพิเศษกัน ไม่ดีใจหรอ
ดีใจค่ะ
สงสัยคงอยากจะกลับไปเป็นแม่บ้านเหมือนเดิม
ถึงอยากจะกลับก็ไม่ทันแล้วแหละ เพราะสำนักงานใหญ่ส่งแม่บ้านมาใหม่แล้ว นอกจากเธอจะต้อง ลาออก
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นแม่บ้านที่สำนักงานใหญ่ส่งมาค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลูกหมูนะคะ
เราออมนะ
อ๋อ ค่ะ ใครมาเหรอคะ อ้าว ฟ้า นี่แม่บ้านคนใหม่ที่ทางสำนักงานใหญ่เขาส่งมา ให้พี่พาขึ้นไปหาคุณบีมข้างบนเลยไหม
ได้ค่ะพี่หมู งั้นเราขึ้นไปข้างบนกันเถอะค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบีม
ไม่มีมารยาท เป็นแค่แม่บ้าน ส่วนฉันเป็นถึงผู้จัดการ เธอควรไหว้สวัสดี ไม่ใช่มาพยักหน้าให้แบบนี้
สวัสดีค่ะ
ดูจากหนังหน้าแล้ว ราศีไม่มี แบบนี้คงไม่พ้นโปรแน่ๆ
เขายังไม่ได้ทำงานเลย ทำไมตัดสินใจเขาเร็วจังคะ
ดูแค่นี้ก็รู้ละไม่ต้องรอให้ตัดสินหรอก
พอพอพอทั้งคู่นั่นแหละ เห็นหัวฉันบ้างไหมเนี่ย บริษัทได้กำไรมา10 ล้าน เดี๋ยวฉันจะหักโบนัสพวกเธอทั้งสองคนเลย
อย่าตัดโบนัสมาเลยนะคะผู้จัดการมาจะไม่พูดมากแล้วค่ะ
คิดไม่ผิดเลยจริงๆ ที่สั่งปลดผู้จัดการคนเก่า ผู้จัดการคนนี้ถึงนิสัยจะไม่ค่อยน่าคบ แต่ก็เก่งสามารถปิดจ็อบลูกค้าได้ถึง10 ล้านเลย
เป็นยังไงบ้างออม ขัดห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว แล้วเธอล่ะ
เพิ่งถูพื้นเสร็จเหมือนกัน
นี่ เธอทำงานที่นี่มานานหรือยัง
ก็ ประมาณ3 ปีแล้วแหละ
อ๋อ
พี่ออม พี่หมู ฟ้าซื้อผลไม้มาให้
ขอบใจจ้ะ
เออพี่ออมที่เขาลือกันว่าชั้นที่15ขึ้นไปเป็นของผู้บริหารพนักงานห้ามขึ้นไปจริงหรือเปล่า
จริง
แล้วพี่เคยขึ้นไปหรือยังอะ
เคยสิพี่เข้าไปหมดทุกห้องแล้วด้วย
จริงเหรอพี่ออมทำได้ไงอะ
ก็เพราะว่าพี่เป็น
แม่บ้าน
ผู้จัดการ
ถึงเธอจะมาจากสำนักงานใหญ่ เธอก็เป็นได้แค่แม่บ้าน จำไว้
ทุกคนนั่งลงได้ ฉันมีประเด็นแค่เย็นลูกหมูภูทรเท่านั้น
ผู้จัดการมีอะไรกับฉันเหรอคะ
สาขาเรามีผลงาน ฉันเลยตั้งใจจะขึ้นเงินเดือนให้เธอ 300 บาท
เธอดีใจจนถึงขั้นน้ำตาไหลเลยเหรอลูกหมู
เงินเดือนขึ้นตั้ง300เธอไม่คิดจะเลี้ยงพวกเราบ้างหรอ
ทำไมต้องให้แม่บ้านเลี้ยงด้วยล่ะคะ
อย่ายุ่ง
เดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าค่ะพี่ออม
ถ้าไม่สบายใจไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะ
ได้ ฉันจะจัดงานเลี้ยง ที่เงินเดือนขึ้น300
ดีฉันจะล้างท้องรอเลย
เสียดายความเก่งของผู้จัดการ ปิดจ็อบได้ตั้ง10 ล้าน ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย
ฝีมือคุณบีมที่ไหนล่ะคะฝีมือผู้จัดการเก่าต่างหาก
หมายความว่าไงฟ้า
ก็หมายความว่าผู้จัดการคนเก่าเขาดีลงานกับลูกค้าไว้แล้วแล้วก็โอนสั่งซื้อออเดอร์กับทางโรงงานเอาไว้แล้วด้วยช่วงนั้นลูกสาวของท่านประธานต้องการเงินจากสำนักงานเราแต่เงินไม่มีให้ผู้จัดการเลยอนุมัติให้ไม่ได้จนคุณหนูไม่พอใจเลยออกคำสั่งปลดไป แล้วคุณบีมก็รักษาการเป็นผู้จัดการแทน เป็นจังหวะที่ลูกค้าอนุมัติพอดีผลงานก็เลยตกเป็นของคุณบีมโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เราฟ้ารู้ไหมว่าผู้จัดการเก่าอยู่ที่ไหน
ฉันละดีใจจริงๆที่ได้เป็นผู้จัดการแทนใครบางคนแถวนี้
แล้วแบบนี้จะไปทำอะไรกินล่ะ
ผู้จัดการ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ผู้จัดการสุดที่รักของเธอเขาไม่ตกงานหรอก เพราะฉันจะให้มันไปเป็นแม่บ้านแทนเธอ ส่วนเธอฉันจะให้ไปเป็นพนักงานแต่ถ้าไม่ตกลงก็ตกงานไปทั้งคู่นั่นแหละว่าไง
นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
เป็นแค่แม่บ้านเงินเดือนขึ้นแค่300ถ้ามาเป็นสั่งโต๊ะจีนประชดฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนสั่งค่ะ
ถ้าเธอไม่ได้สั่งแล้วใครสั่ง
ฉันเอง
นี่มันแม่บ้านคนนั้นนี่คะคุณบีม
ฉันคือออมสิน ลูกสาวท่านด็อกเตอร์ดนัย ประธานบริษัทนี้
ลูกสาวท่านประธาน
และที่ฉันจัดงานเลี้ยงในวันนี้ ก็เพื่อจะขอโทษ และคืนตำแหน่งให้คุณลูกหมู เป็นผู้จัดการเหมือนเดิม และจะมีฟ้า เป็นผู้ช่วย
ขอบคุณค่ะคุณหนู
ขอบคุณค่ะ ดีใจด้วยนะคะพี่หมู
ท่านประธานคะแล้ว พวกเราอะคะ
พวกเธอเหรอ ตอนนี้มีตำแหน่งแม่บ้านว่างอยู่นะ สนใจไหม
แม่บ้าน ไม่เอาแล้วค่ะตำแหน่งนี้ปิมทำไม่ได้แล้วค่ะ
แต่ฉันทำได้ค่ะตำแหน่งไหนว่างฉันทำได้หมดขอแค่มีงานทำก็พอค่ะ
ได้ ส่วนเธอไม่ทำใช่ไหมบีม
ทำค่ะทำฉันทำก็ได้ค่ะฉันไม่อยากตกงานค่ะ